สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้ Ronin นะครับ ให้นิ่งแล้วก็ได้มุมสวยๆนะครับ ไว้สำหรับลง Facebook แล้วก็ YouTube กันนะครับ ไปเอาละครับ ก่อนที่เราจะไปถ่ายกันนะครับ เราก็ต้องเริ่มตั้ง Ronin กันก่อนนะครับ อย่างแรกเราก็ปลดล็อกทุกแกนนะครับ แล้วเราก็ล็อกไว้สองแกนนะครับ ก็คือแกน roll แล้วก็แกน pan นะครับ เราก็เริ่มตั้งที่แกนทิวนะครับ แกนทิวจะต้องตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้นะครับ เป็นสองแกนนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องตั้งแกนที่มันขึ้นบนก่อนนะครับ พอตั้งได้แล้วนะครับ เราก็ตั้งแกนฝั่งนี้นะครับ โอเคครับพอเรียบร้อยนะครับ เราก็ตั้งที่แกน roll นะครับ เราก็ล็อกแกนทิวไว้นะครับนี่ครับ เราก็ปรับหมุนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าตั้งนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปเราก็ตั้งแกน pan แล้วเราก็ล็อกแกน roll ไว้นะครับ แล้วก็เอียงนะครับ ถ้าไปทางไหนเราก็ถอยนะครับ นิดนึงโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปพร้อมใช้งาน เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาอยู่ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือขั้นตอนการถือนะครับ การถือยังไงให้นิ่งนะครับ เราก็ต้องจับถืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตอนเดินนะครับ ตอนเดินให้เราพยายามเกร็งตรงช่วงแขน forearm ตรงนี้ไว้นะครับ ไม่ให้เป็นอย่างนี้นะครับ ให้พยายามอยู่นิ่งๆนะครับ เราเดิน ถ้าเราเดินอย่างนี้นะครับ footage เราก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เราต้องพยายามเดินนะครับ ให้นิ่งๆ พยายามเกร็งช่วงจังหวะแขนไว้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการเดินนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากการย่อก่อนนะครับ ย่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็เริ่มจากก้าวแรกนะครับ ก้าวแรกเราต้องเอาส้นลงก่อนนะครับ แล้วก็จะลดปลายเท้านะครับ แล้วขั้นต่อไปก็ทำอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆทำนะครับ มันก็จะได้ footage ที่ นิ่งนะครับ แล้วก็การถอยนะครับ การถอยเราจะใช้ ปลายเท้าจิ้มนะครับ สลับเท้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถอยมานะครับ แล้วก็เกร็งข้อมือมาให้ดีๆนะครับ ก็จะได้ footage ที่นิ่งนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในข้อที่สามนะครับ ก็คือการเดินสไลด์นะครับ เป็นการถ่ายเดินข้างๆนะครับ เพื่อ follow แบบของเรานะครับ เราจะมาสาธิตการเดินแบบผิดๆกันก่อนนะครับ การเดินผิดๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วิดีโอเราก็จะกระตุกกระตุกนะครับ มันจะดูไม่ smooth นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับ วิธีการเดินที่ถูกต้องนะครับ เราจะใช้วิธีการเดินเข้าแล้วก็เดินออกแบบวิธีที่หนึ่งนะครับ ที่เราสอนไปผสมกันนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าวิดีโอจะออกมาเป็นไงครับ อย่างแรกนะครับ เราหันไปทางนี้นิดนึงนะครับ แล้วเราก็ เอียงตัวนะครับ แล้วก็เอียงมือนะครับ ให้อยู่จับที่แบบเรานะครับ เราก็เริ่มเดินเลยครับ นี่ครับ แล้วพอเราจะไปฝั่งนี้นะครับ เราก็หมุนตัวเองนะครับ นี่นะครับ มันก็เกิดความ smooth แล้วครับ แล้วก็กลับนะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้วิดีโอแบบนิ่งๆแล้วครับ